ไปดูต้นไม้ในสวนกันนะ ไม้ในสวนเยอะค่ะเยอะนะ เยอะอันนี้ก็ต้นมะขามนะคะ ต้นมะขาม อันนี้จะพาเดินดูไม้ในสวนนะคะ มีต้นมะขามมีตะโกหนูนะคะ โกหนูหมากเล็กหมากน้อยอันนี้พุทธานะคะพุทธา พุทธาบุพาราตรีนะคะบ้านเราเรียกบุพาราตรีนะ นี่ก็จะเป็นตะโกหนูนะคะตะโกหนูต้นจริง ต้นจริงกิ่งตอนแต่เราเลี้ยงได้นานแล้วนะคะ รอกิ่งค่ะเรารอกิ่ง เราจะตัดไปเสียบหนูนะ เราจะตัดไปเสียบหนูนะคะรอกิ่งอยู่ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นหมากเล็กหมากน้อยนะคะ หมากเล็กหมากน้อยต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่พวกนี้ส่งไปรษณีย์ไม่ได้นะคะ ส่งไปรษณีย์ไม่ได้ แล้วก็จะมีพุทธานะคะ มีพุทธา พุทธา พุทธา เจอฝนก็กำลังออกดอกนะคะ กำลังออกดอกแล้วก็จะมี พวกนี้นะคะหมากเล็กหมากน้อยนะคะหมากเล็กหมากน้อยต้นใหญ่นะ เพิ่งตัดแต่งเสร็จนะคะเพิ่งตัดแต่งเสร็จ ตอใหญ่นะคะ สวยค่ะกำลังได้พุ่มนะคะกำลังได้พุ่มสวยนะคะหมากเล็กหมากน้อยตอใหญ่นะ หมากเล็กหมากน้อยต้นใหญ่ตอใหญ่นะคะ แถวนี้ตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเหลืออีกแถวหนึ่งนะ ด้านหลังก็จะเป็นข่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาดูต้นข่อย ต้นข่อยใหญ่นะ ข่อยใหญ่ด้วย เดี๋ยวพาดูต้นข่อยใหญ่ด้วย ดูหน้าสวนแล้วก็มาดูข้างหลังสวนนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูกันนะ เดินดูกันนะคะ ต้นข่อยใหญ่ค่ะ ข่อยใหญ่ อากาศฝนค่ะวันนี้นะ ฝนตก ปล่อยๆ นี่เราเอาสายยางขึ้นมาไว้ตรงนี้เพื่อตัดหญ้านะคะ เพื่อที่เราจะตัดหญ้านะ รุ่นนี้ต้นละ ห้าพันนะคะ นี่นะ สูงสองเมตรกว่าๆนะ เกือบสามเมตรนะคะ น่าจะสามเมตรได้อยู่นะเนี่ย นะ สูง กำลังได้พุ่มนะคะ ไม้พวกนี้นะ ต้นละห้าพันนะคะ นี่แถวเนี้ยนะ สามต้นเรียงกันเลยนะ อันนี้ก็ต้นละสี่พันห้าประมาณนั้นนะคะ นี่ก็กำลังได้พุ่มนะคะ นี่นะ ต้นข่อยนะคะ สวยค่ะ ไม้กำลังสวยนะคะ นี่จะอีกหน่อยก็จะได้ตัดแล้วนะคะ <laughs> พุ่มสวยค่ะ พุ่มสวยมาก ต้นใหญ่นะคะ เนี่ยต้นใหญ่ใหญ่มากด้วยนะคะ ดู ดูอิฐนะคะ ดูอิฐล้อม ส่วนต้นต้นต้นเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่แพงนะ ต้นเล็กก็แปดร้อยนะคะ คู่พันห้านะ นี่ต้นเล็กนะคะ อันนี้ต้นน้อยค่ะ ต้นน้อยนะคะ นี่นะ ต้นละแปดร้อยคู่กับคู่หนึ่งพันห้าค่ะ นี่นี่ มันก็สูงอยู่แต่ว่ามันลำต้นมันจะเล็กนะคะเนี่ย ลำต้นเขาสีน้อยค่ะพี่น้อง รุ่นนี้ก็สามพันห้านะคะนี่นะ สามพันห้า สามพันห้า สี่พัน สี่พันห้า ห้าพัน อยู่ประมาณนี้ค่ะ อย่างต้นนี้ก็ประมาณสองพัน ไม่รวมส่งนะคะ ราคาที่บอกนี่คือไม่รวมส่งนะ ราคาที่บอกนี่จะไม่รวมส่งนะคะ ตัดแต่ง ยังไม่ตัดยังไม่แต่งนะคะ นี่นะ อันนี้ก็ตัดแต่งมาบ้างแล้ว นี่ อันนี้ อันนี้รุ่นนี้ แปดร้อยนะคะ แปดร้อยคู่พันห้านะ นี่ราคายังไม่รวมส่งนะคะ ส่วนพวกนี้ก็ สามพันห้านะคะ นี่นะ นี่นี่ แถวนี้นะคะ แถวนี้ แถวนี้สามพันห้านะ ราคาไม่รวมส่งนะคะนี่นะราคาไม่รวมส่ง สามพันห้าต้นก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะ อันนี้จะเป็นไม้งอนะนะ ข่อยผิวจะขาวนะคะไม่เหมือนตะโกนะตะโกจะผิวดำนะคะ ข่อยผิวเขาจะขาวนะนี่นะ ขาว ไม้กำลังได้พุ่มนะคะ อย่างต้นนี้ก็สามพันห้านะคะนี่พุ่มสวยแล้วนะ สามพันห้าเหมือนกันนี่ พุ่มสวยแล้ว ต้นใหญ่ก็สี่พันห้าห้าพันนะคะ ไม้มีถึงราคาเจ็ดแปดพันเลยนะคะ ราคาไม่รวมส่งนะคะนี่ ต้นนี้ก็สามพันห้านะนี่นะนี่เห็นได้พุ่มแล้วเนี่ย นี่นะคะสามพันห้า พุ่มใหญ่แล้วนะคะ ไม้เราถ้าย้ายมันมันไม่มันไม่ตายค่ะ เพราะว่าเราย้ายออกเรื่อยๆนะ เราจะแก่บล็อกย้าย ประจำต้นนี้ก็สามพันห้านะนี่ ได้พุ่มแล้วนะคะสูงสองเมตรกว่าค่ะสองเมตรขึ้นนะคะ นี่สองเมตรขึ้นเลยนะ ชอบไม้กลุ่มชอบไม้กลุ่มไม้กอชอบไม้ เดี่ยวต้นเดี่ยวเดี่ยวนี่นี่สามพันห้า ตอนนี้เขาโดนฝนนะคะโดนฝน แต่ถ้าผิวเขาแห้งแล้วก็จะขาวนะ จะขาวนะคะ ต้นนี้สี่พันนะคะนี่ สี่พันได้พุ่มแล้วต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย เดินดูไม้ในสวนค่ะวันนี้นะ หัวก็ตัดหญ้าแล้วค่ะพี่น้องเบิ้งบักขามต้นนี้หกแล้วพี่น้องเบิ้ง มะขามต้นนี้ <laughs> บ่ปิดทรงแล้วพี่น้องลวด โอ้ยลวดเขาหุ่มหมดแล้วค่ะพี่น้องเบิ้ง เราไม่มีเวลาดูแลเนาะ ดู เอาออกจังไดระบาดนี่ ก็เสียวออกก็ได้แล้วล่ะพี่น้อง เขางามคักหลายลวดเขาหุ่มคักหลายค่ะพี่น้อง มะขามนะคะที่จริงมันเป็นทรงแล้วเด้ค่ะพี่น้องมันเป็นพุ่มแล้วเด้ไม้ต้นนี้นะ มะขามต้นนี้มันเป็นพุ่มแล้วนะ เนี่ย ลวดเอาบอยู่แล้วค่ะพี่น้องกิ้งเขาง้อไปทุกที่ตัวแดนแล้วลวดเอาบอยู่แล้ว นั่นเบิ่ง มีแมงบ่ง <laughs> แล่หนีกับประทันเด้อได้จับปะนี่ <laughs> นี่อันนี้ก็ อันนี้ก็แปดร้อยราคาแปดร้อยนะคะสองต้นพันห้าเหมือนกันนะ เริ่มสิบหกละ ใบเขาเริ่มขึ้นลายแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นข่อยเตี้ยนะคะนี่นะ ข่อยเตี้ยข่อยแค่ค่ะพี่น้องต้นนี้งามดิ นี่กลุ่มกองอสวยนะต้นงอนะคะ ตรงนี้ต้นงอนะนี่ ข่อยข่อยแค่ค่ะ อุ้ยสงสัยเมียน นั่นอีหลีเมื่อกี้นะ คันมือเลยค่ะพี่น้อง นั่นก็ข่อยต้นใหญ่นะ อันนี้ต้นบักเบนค่ะพี่น้องต้นบักเบน ตะขบป่านะนี่ตะขบป่า เรายังไม่ตัดแต่งนะคะยังไม่มีเวลาตัดแต่งนะ ตัดแต่งไปเรื่อยๆนะคะ นี่ตะโก ตะโกจบป่านะคะนี่นะ ผู้ใดที่ถามหานะคะเนาะ ใครที่ถามหาตะโกจบป่า เราก็มีอยู่นะคะพี่น้องแต่ว่ามันส่งไปรษณีย์ยากนะเดี๋ยวดูก่อน มันส่งไปรษณีย์ยากกิ่งมัน กิ่งมันยาวอ่ะ กิ่งมันล้นตะกร้านะคะนี่นะถ้าเราแพ็คตะกร้านะกิ่งมันจะล้นตะกร้านะคะเนี่ยแล้วมันก็ งอเข้าไม่ได้ด้วยเนี่ยเนี่ยกิ่งมันงอเข้าไม่ได้นะคะเนี่ยนะ เราก็เลยบอกว่าไม่มี <laughs> แต่ถ้าเหมาตู้ได้อยู่เหมาตู้มันก็แพงนะคะถ้าเหมาตู้เนาะ นอกจากจะซื้อกันหลายๆต้นเนาะ เหมาตู้ก็ ประมาณพันห้าถึงพันแปดร้อยถึงสองพันห้าประมาณนี้ค่ะพี่น้องนะ ถ้าเหมาตู้นะมันก็ค่าส่งแพงเนาะ เราก็เลยบอกว่าไม่มีนะ มีเยอะอยู่นะตะโกจบป่าตะโกทองเราก็ยังมีอยู่นี่ ตะโกทองเราก็ยังเหลืออยู่นะนี่นะ เห็นไหมตะโกทองใบสีทอง อันนี้ใบแก่แล้วนะคะเนี่ยใบแก่เต็มที่แล้วนะนี่นะ ตะโกทองนะคะ ใบแก่เต็มที่แล้วแต่เรายังไม่บอกขายนะต้นนี้นะ ยังไม่บอกขายนะคะตะโกทองนะ สิขายแพงอยู่หรอพี่น้องเขาสิขายแพงอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เพราะว่าเราเหลือ น่าจะเหลือต้นเดียวนี่แหละ เหลือต้นเดียวค่ะพี่น้อง ฉันเหลือต้นเดียวนะ หกค่ะพี่น้องนะ ฝนตกไม่มีเวลาเข้าสวนนะ อันนี้สาวิตรีนะคะสาวิตรีรากโยงนะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องนะขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะ วันนี้ไม่ได้นำเสนอขายอะไรนะคะ นำเสนอที่ที่ขายก็บอกราคาต้นข่อยไปเนาะบางคนก็อาจจะดูต้นข่อยนะคะ ใครที่ชอบต้นข่อยชอบไม้จัดสวนนะ ไม้จัดสวนไม้ไม้ใหญ่นะคะ ราคาที่บอกไปไม่รวมส่งนะคะ ไม่รวมส่งอันนี้ยังไม่นำเสนอนะคะยังไม่รีวิว เพราะว่ายังไม่มีเวลารีวิว จริงๆแล้วมันมีดอกนะมันจะมีดอกแล้วนะพวกนี้นะ เนี่ยแต่เราเลี้ยงแบบ แค่เลี้ยงแบบไม่ใส่ปุ๋ยอะไรปกติเขาจะเร่งปุ๋ยเร่งอะไรให้มันมีดอกนะคะ แม่ค้าแม่ค้า มันมีเวลาดูแลค่ะ เต็มเลย <laughs> เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ